สวัสดีค่ะมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้นะคะจำนวนนับ 7 นะคะเป็นยังไงเอ่ยเราไปดูกันก่อนนะคะว่า คุณครูมีอะไรมาให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ
นับเลขกันเถอะนับเลขกันเถอะ1 ถึง 10 1 ถึง 10มาพูดไปพร้อมๆกันมาพูดไปพร้อมๆกันลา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 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้งไปละ90มีทั้งไปละ90นับอีกทีนับอีกที1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้งไปละ90มีทั้งไปละ90นับอีกทีนับอีกที1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นับเลขกันเถอะนับเลขกันเถอะ1 ถึง 10 1 ถึง 10มาพูดไปพร้อมๆกันมาพูดไปพร้อมๆกันลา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 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้งไปละ90มีทั้งไปละ90นับอีกทีนับอีกที1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้งไปละ90มีทั้งไปละ90นับอีกทีนับอีกที1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นับเลขกันเถอะนับเลขกันเถอะ1 ถึง 10 1 ถึง 10มาพูดไปพร้อมๆกันมาพูดไปพร้อมๆกันลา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 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้งไปละ90มีทั้งไปละ90นับอีกที นับอีกที1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้งแปดและ90มีทั้งแปดและ90นับอีกทีนับอีกที1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นับเลขกันเถอะนับเลขกันเถอะ1 ถึง 10 1 ถึง 10มาพูดไปพร้อมๆกันมาพูดไปพร้อมๆกันลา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 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้งแปดและ90มีทั้งแปดและ90นับอีกทีนับอีกที1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้งแปดและ90มีทั้งแปดและ90นับอีกทีนับอีกที1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
หลังจากเราได้ฟังเพลงฝึกนับเลขเสร็จแล้ว มาดูสิคะ มาช่วยคุณครูจอยนับหน่อยว่า ตอนนี้เป็นรูปอะไรแล้วมีเท่าไหร่นะคะ เป็นลายค้างคาว1ตัวนะคะ1นะคะ 2 3 4 5 6 7มีค้างคาวทั้งหมดกี่ตัวคะ7ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเราเรียกจำนวนเหล่านี้ว่าจำนวนนับ7เพราะมีค้างคาวทั้งหมด7ตัวนะคะมาลองดูอีกครั้งหนึ่งสิคะ เป็นตัวอะไรนะ กระต่ายวิ่งเล่นตัวที่1 2 3 4 5 6หมดหรือยังนะแล้วก็7มีกระต่ายทั้งหมดกี่ตัวคะ7ตัวนะคะเพราะฉะนั้นจำนวนนับ7มีกระต่ายอยู่ทั้งหมด7ตัวหรือมีสิ่งของทั้งหมด7อย่างนะคะอย่าลืมนะลองดูอีกครั้งหนึ่งมีอะไรนะ เป็ด1ตัว2ช่วยคุณครูนับด้วยนะคะ3 4 5 6 7หมดหรือยังคะหมดแล้วมีลูกเป็ดทั้งหมด7ตัวนะคะจำนวนนับ7จะมีสิ่งของอยู่ทั้งหมด7อย่างอย่าลืมนะคะเดี๋ยวมาช่วยคุณครูจอยหาหน่อยสิคะว่ารูปภาพตัวนี้นะคะจำนวนไหนคือจำนวนนับ7อันแรกคือสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะสตรอเบอรี่มีทั้งหมดกี่ลูก นับก่อนนะคะ1 2 3 4 5 6แล้วก็7ถูกไหมคะ รูปต่อไปให้เด็กๆนับเองนะคะมีโดนัทกี่ชิ้น นับเสร็จแล้วนะคะถูกไหมคะ มีแอปเปิลกี่ลูกคะแอปเปิลกี่ผลเอ่ย ถูกไหมคะ มีไอศครีมกี่ถ้วย สุดท้ายมีแก้วน้ำกี่ใบ ถูกไหมคะคนที่ถูกเก่งมากเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ ทีนี้เรามาเรียนรู้จำนวนนับ7จะมีสิ่งของอยู่ทั้งหมดกี่อย่างคะ7อย่าง ในนี้ก็คือไอศครีม กี่ถ้วยคะ7ถ้วยนะคะไอศครีม7ถ้วย ถ้าเป็นสตรอเบอรี่ล่ะคะสตรอเบอรี่7ลูกนะคะ แอปเปิ้ลเป็นยังคะแอปเปิ้ลก็7ลูกจำนวนนับ7จะมีสิ่งของอยู่ทั้งหมด7อย่างนะคะ สิ่งของเหล่านี้ นะคะเรียกว่า7นะคะเราอ่านว่า7นะคะ แล้วก็7นะคะสิ่งของจำนวนนับ7จะมีสิ่งของทั้งหมด7อย่างนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆเลือกดูสิคะว่าจำนวน7ที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้นะคะ เป็นยังไงอยู่ในรูปภาพที่เท่าไหร่1 2หรือ3คะ มีไข่ไก่อยู่ทั้งหมด กี่ฟอง7ฟองอยู่ภาพที่เท่าไหร่ ภาพที่1นับก่อนนะคะคุณครูให้เด็กๆนับก่อนว่ามีไข่กี่ฟอง รูปภาพที่2แล้วก็รูปภาพที่3 นับเสร็จแล้วเลข7อยู่ตรงไหนเอ่ย ถูกต้องไหมคะ ต่อไปอะไรดีนะ อุ้ยมีปูทั้งหมด7ตัวนะคะ ปูเดินมาทั้งหมด7ตัว แต่เลข7อยู่ตรงไหนเอ่ย นับก่อนนะคะ ฝึกนับก่อน 1 2 3 4 5รูปภาพที่1มีปูทั้งหมด5ตัวใช่ไหมรูปภาพที่2แล้วก็รูปภาพที่3เด็กๆนับเองนะคะ เสร็จแล้วเฉลย ถูกต้องไหมคะ ต่อไปอะไรดีนะ อุ้ยข้าวโพด7ฝัก อยู่ไหนคะ นับก่อนนะคะ ฝึกนับไปก่อน รูปภาพที่1มีข้าวโพดเท่าไหร่เอ่ย รูปภาพที่2แล้วก็รูปภาพที่3มีข้าวโพดเท่าไหร่นะ อยู่รูปภาพที่เท่าไหร่คะ น่าเยี่ยมมากเลย ต่อไปเรามาดูนะคะว่าเลข7นะคะที่เราเรียนมาแล้วนะคะ เขียนยังไงรูปแบบการเขียนนะคะ
เลข 7 ไทย สามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ เลข 7 ฮินดูอาราบิก สามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ
หลังจากเราเรียนรู้การเขียนเลข7แล้ว เรามาฝึกเขียนเลข7แบบไหนก่อนดี แบบฮินดูอาราบิกนะคะ เลข7แบบฮินดูอาราบิกเราเขียนยังไงนะ ยกนิ้วขึ้นมาค่ะ ลากไปด้าน ขวานะคะ แล้วก็ลากลงมานะคะ เลข7มีทั้งหมด2จังหวะนะคะ ลองฝึกเขียนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ยกมือขึ้นมากลางอากาศเลยนะคะ ยกขึ้นมือขึ้นมารอเลยเลข7เขียนยังไงนะลากไปด้านข้างแล้วก็ลากลงมานะคะ หลังจากที่เราเขียนเลข7แบบฮินดูอาราบิกเสร็จแล้ว เรามาฝึกเขียนเลข7แบบไทย เลข7แบบไทยเขียนยังไงนะ มีทั้งหมดกี่จังหวะคะ3จังหวะ จังหวะที่1เขียนหัวโค้งขึ้นไปเหมือนเลข3ที่เราฝึกเขียนมา แล้วก็ลากหางขึ้นไปนะคะ ลองทบทวนซ้ำอีกครั้งหนึ่งดูนะคะว่าเลข7แบบไทยนะคะ เราเขียนยังไง ขอดหัวก่อนค่ะ อย่าลืมนะ ยกมือขึ้นมาฝึกเขียนกับอากาศนะคะ อีกครั้งหนึ่งขอดหัว เขียนเหมือนเลข3แล้วก็ลากหางขึ้นมานะคะ ให้เด็กๆฝึกทำบ่อยๆนะคะ เราจะได้เก่งๆ วันนี้พบกันเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ